โอ้และนี่คือที่นอนของเราในค่ำคืนนี้ครับ กลางหุบเขาเลย ฝนก็ตก
สวัสดีครับทุกคน และนี่คือทริป เที่ยวนอร์เวย์ 5 คืน 6 วัน EP ที่ 111111 และทริปนี้เราจะไปแบบ road trip ค่ำไหนนอนนั่น กางเต็นท์นอน คือไปแบบไม่มีจองอะไรล่วงหน้าแบบ และนี่คือเส้นทางในวันแรกของพวกเราครับ ตั้งแต่ออกจากบ้านจนไปถึงจุดกางเต็นท์ครับ ที่แคมปิ้ง รอรับชมได้เลยว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง มีแต่ที่เด็ดๆ หมายเด็ดๆ ทั้งนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ Let's go มาแพ็คของใส่รถกันเลย ไม่รู้จะเยอะไปไหน และของคือแบบเยอะมากอะ สำหรับทริปนี้เราจะไปกัน 4 คนนะครับ คนโต 3 แล้วก็เด็กอายุ 7 ขวบอีก 1
ยัดของเข้ารถหมดแล้วครับ มาดูสภาพ ที่คนขับ <laughs> ยัดหม่ำ สภาพแต่ละคน โอเค ไป ได้เวลาเดินทางครับผม ไป
ออกมากันยังไม่ถึงไหน สองแม่ลูกไปเฝ้าพระอินทร์กันซะแล้ว
เราจอดพักรถ สักแป๊บนะคะ
มันยังอยู่โอเล่อยู่เลย โอเล่
ในวันแรกก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ สองข้างทางก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้มาก เพราะเราต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของประเทศ เพื่อจะเข้าไปเขต ประเทศนอร์เวย์นะครับ เพราะเราอยู่คนละฝั่งกันเลย จากเมืองที่ผมอยู่ไปเข้าเขตนอร์เวย์ก็ประมาณ 600-700 กิโลเมตรนะครับ และแล้วเราก็เข้าเขตนอร์เวย์นะครับทุกคน ขับรถออกกันมาตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง ถึงจุดกลางเต็นท์ในคืนแรกตอน5 ทุ่ม อากาศในตอนนั้นครับ มีฝนตกบวก 8 องศา แล้วเราก็เหนื่อยกันมากครับ
และนี่คือที่นอนของเราในค่ำคืนนี้ครับ กลางหุบเขาเลย ฝนก็ตก ลำบากมาก <laughs> ดูครับที่พัก กลางหุบเขาเลย ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าในกล้อง มันเป็นที่สำหรับ พักคัมปิ้งโดยเฉพาะเลยครับ นี่ก็มีรถคันอื่นจอดอยู่ด้วย มันมืดมากครับ นี่ครับเต็นท์ของเรา สำหรับคืนนี้ ขอนอนกันนะครับ ดู เต็นท์เปียกด้วยนะนี่ ดูว่ามองเห็นหรือเปล่า ก็ไม่หนาวเท่าที่ควร โอเค ได้อยู่ เพราะผมผืนใหญ่ ขออนุญาตนอนกันนะ แล้วพรุ่งนี้หรือคลิปหน้าก็คอยดูว่าจะพาไปที่ไหนต่อ ราตรีสวัสดิ์ครับ Morning ทุกคน ดูวิวข้างนอก นี่คือที่นอนของพวกเราในเมื่อคืนนี้นะครับ ในคืน ตอน เมื่อคืนนี้ ดูวิว พันล้านครับผม มันจะเป็นแบบพวก ที่สำหรับไว้คัมปิ้งของทุกคนนะครับ แล้วส่วนถนนหลักก็อยู่ตรงนู้น และนี่ก็เป็นที่สำหรับไว้อาบน้ำแล้วก็ มาเติมน้ำอะไรนะครับ เข้าห้องน้ำดู ที่พักมันก็จะมีเตรียมให้ตลอด นี่สำหรับ ห้องน้ำสำหรับอาบ อันนี้แบบสำหรับเข้าห้องน้ำ ทำธุระ แล้วข้างแคมปิ้งมันก็จะมี นี่ครับ หมายเด็ดครับ ที่ตกปลา และช่วงนี้มันเป็น ฤดูการตกปลาด้วยครับ คนเลยแบบ ลากแบบพวก รถบ้านรถอะไรมาวังบ้านเนี่ยมา นอนแคมปิ้งกันตรงนี้แล้วก็ ตกปลากันครับ ทั้งคนสวีเดนทั้งคน Norway ครับ เต็มไปหมดเลย ฤดูการตกปลาครับปลาแซลมอนครับผม โอ้โหที่แบบสวยมากครับตรงเนี้ย น้ำมันจะไหลตรงนั้นใช่ไหมเราก็ยืนอยู่ตรงนี้น้ำตรงนี้มันจะตื้นแล้วก็ใส่ชุดตกปลาลงไปได้ เฟี้ยวอะ ติดกับที่พักเลย ไม่น่าละคนถึงเยอะตรงนี้ แล้วอยากจะบอกครับห้องน้ำที่นี่สะอาดมาก แบบดีอะคือดีเลยอะ คือคนเขาแบบช่วยกันรักษาแบบไม่ให้มันสกปรกไม่แทบจะไม่มีกลิ่นเลยอะ คือสะอาดมากครับดู อยากจะถ่ายให้ดูมาข้างในแต่มันมีคนเยอะอยู่ก็เลยไม่กล้าถ่าย <laughs> โอเคครับ ไปดูกันต่อเลย หาเก็บเต็นท์กัน ถ้าเราไม่มีรถบ้านนะครับ หรือไม่ได้เอาเต็นท์มานี่มัน หรือว่าอยากนอนในแบบ กันฝนอ่ะ มันก็จะมีแบบพวก คล้ายๆแบบบังกะโลอันเล็กๆเงี้ย เช่าคืนละประมาณ 500 ถึง 1,000 โครนครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะ เขาก็มีต้อนรับอย่างดี แต่เราต้องมาแบบก่อนเวลานะตอนที่เขายังเปิดอยู่หรือว่าต้องจองก่อนนะล่วงหน้า ไม่งั้นเราก็ต้องเอาเต็นท์เอาอะไรเอารถอะไรมา
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.